ไอ้ติ๊กเกอร์หลังรถเขายังไม่เปลี่ยนอีกอะติ๊กเกอร์หลังรถเขาอะ
ได้พี่ ได้หมดไม่มีปัญหา
ก็คือก็คือพี่อ่ะจะลองจะเรียก เอ็ม ดี มาจะดูว่าไงถ้าเขาเล่นอ่ะ
พี่เกตเจอกันพี่
ได้ครับพี่มืดไว้เจอกันครับพี่
นะครับ
ครับ
ครับ
คุยวันไหนอะพี่
พี่มืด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  พี่มืดไอไอไอเรื่องงานร้านน่ะคือมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่ายังไงอ่ะพี่ถ้าผมจะส่งเรื่องหรือว่ายังไงครับ
พี่ ไม่รู้อะสิ
เอาอ่าถ้าอีกสองวันผมมาซื้อเรื่องแล้วผมต้องซื้อได้นะเพราะพี่บอกไม่รู้อ่ะ
ผมไม่รู้จริงๆพี่มันต้องเป็นไอ้สออะตรงเนี้ย
เอ้าแล้ว นั้นนั้นอยู่ไหมครับพี่
เรื่องของหลักฐานใช่ไหม
เดี๋ยวผมมาถามข้างหลังให้
ได้นั้น ไหนลองถามได้
ฮัลโหลครับสภาตรงนี้ครับถามหน่อยครับการซื้อเรื่อง ร้านต้องภายเวลากี่ชั่วโมงครับ
มี มีศพแคทนะครับ
ต้องภายเวลากี่ชั่วโมงครับพี่
ซื้อเรื่องร้าน
ใช่ครับ
มีศพแคทนะ
เหมือนโดนด่าโดนอะไรพวกนี้มันต้องกี่ชั่วโมงครับพี่
ก็มาแจ้งมาแจ้งไว้ก่อนเลยครับ
อ๋อรับรับเรื่องไว้ก่อนได้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าใช่ใช่
โอเคได้ครับขอบคุณครับโทษทีครับพี่ เอ้ยเอ้าติดมือพี่ติดมือขอโทษครับขอโทษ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  ขอโทษครับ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 ติดมือจริงๆ
ผมให้สอโทรไปหาพี่
ได้ครับ
อ่าไม่สภาก็บอกพี่พี่พี่มืดสภาบอกว่าเอ่อมาแจ้งเรื่องไว้ก่อนได้เลย
ไม่อยู่ใช่ปะ
พี่เกต
อ๋อแต่แต่ถ้ายังไม่แจ้งอ่ะมันมันได้กี่ชั่วโมงหรือกี่
แจ้ง
เนี่ยเออถามบังเนี่ยบังเนี่ย
กี่อะไร
พี่พี่บะพี่บัง
เออบัง
ฮัลโหลครับบ้าง
ไปครับ
ถ้ายังไม่แจ้งมันต้อง ใช้เวลากี่นะชั่วโมง
ครับเรื่องเรื่องงานร้านอ่ะมัน เรื่องมันจะหมดไปกี่ชั่วโมงครับ
อ่ะพี่มุดว่าไงอ่ะพี่มุดไม่บอกด้วย
ผม
<laughs>
โยน
บอกแล
โย้น
วรู้สุดท้าย
โยนขี้ให้ผมเฉย
สุดท้ายสุดท้ายอ่ะอ่ะ
ไม่ ไม่บัง
อ่ะพี่ไม่ไป
มันไม่มีตาย
ก็บัง
คุยก่อน
ไม่บัง
มันไม่มีตายตัวไง
บังเป็นรุ่นใหญ่บังเป็นรุ่นใหญ่ผมให้บังตัดสินใจ
เอางี้ผมตัดสินใจให้ได้เอาไหม
ตัดสินใจอะไรพี่
ก็เก็บเรื่องไว้ก่อนถ้าจะเอาเรื่องเมื่อไหร่ก็เอาได้เพราะก็ไม่อยากให้มีเรื่องกันไม่ใช่หรอจริงไหมล่ะ
ไม่งัดร้านมันมาได้เสมอถูกถูกต้อง
ไม่ถ้า
อ๋อ
ไหมอะพี่
ถ้ามันนานเกินไปมันก็น่าเกลียดแบบเออ
ใช่ใช่พี่
อ๋อแต่ถ้าวันสองวันก็ได้ถูกต้องไหม
สักแบบ อ่าแต่แบบเราเอาวันที่วันที่
ใช่ครับแต่แต่ไม่ไม่ใช่แบบ
วันที่มีเรื่องปุ๊บเรามาแจ้งไว้ก่อนเลย
แต่ไม่ใช่เป็นอาทิตย์ถูกต้องปะ
ใช่พี่
อ่าแต่ถ้าผมส่งเรื่องไว้ก่อนแต่ผมยังยังยังไม่ได้เอาเรื่องอย่างนี้ได้ไหม
มันไม่ได้พี่มันต้องเล่น
อ่าใช่โอเคนั้นก็นั้นอ่าผมไม่อยากไอ้นี่ไงไม่อยากเห็นเขามี story อยู่ไงผมก็เลยไม่อยาก ไม่อยากอะไรไง
อ๋อไม่ไม่ถ้าถ้ามันมีเหตุสมมุติเราเราต่อต่อไปจากเนี้ย ตรงนั้นอะได้
โอ้โหแสดงว่าไม่เขา protect อะไร protect ทะลุหมดเลยใช่ไหมพี่นี่มืด
เออว่ะ
เขาตีเสร็จแล้วเขารับ protect อ่ะมันจะทำยังไงถ้าเป็นเรื่องอย่างเงี้ย
โอเค อืมว่ะใช่
หรือว่าแจ้งเลยไหมพี่เกตแล้วเรียกเขามาคุยเลย แล้วบอกว่าหลังจากนี้ต้องตีต่อเพราะว่าเขายังไม่ได้ protect อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้พอเป็นไปได้ไหมพี่มืด
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้พี่เบิร์ดจำไอ้ที่ผมจะโดนสองหนึ่งได้ปะ
อืม
จำได้ไหม
จำ นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อคือเขาก็เรียกผมมาเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
งั้นเรียกเลยดีกว่า
นั้นส่งเรื่องเลยดีฝ่า
พ่อเกตจัดปุย จะเป็นสองหนึ่งไหมเออ
รามรามเห็นคลิปยัง
ยังยังพี่หน่อยดูดิ ส่งให้รามหน่อย
ในกลุ่มอารามไปดู
แต่ผ่านไม่ผ่านเนี่ยอยู่อยู่ที่บังนะผมบอกให้
ครับยังไงก็ผ่าน
ผ่านผ่านแล้วพี่เกตราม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 เปิดได้ใช่ไหมเปิดดูได้ใช่ไหม
ได้
โอเค
ไม่ไม่รู้พี่ไม่เปิดหลักฐานดูได้ป่ะหรือว่าต้องให้แค่สภาดูไอ้
เออรามเปิดรามโกนะเปิดได้ไหมเนี่ย
เปิด
เปิดได้เลยพี่มันแค่ดู
ไม่ตรงนั้นมันอยู่ที่พวกพวกเราอยู่แล้ว
ดุลอยู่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 ที่ดุลพินิจใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าไอ้หลักฐานนะส่งส่งให้สภาดูได้
ได้ครับอ่าได้งั้นมันผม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 เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
ได้ครับ
โอเค
ถ้าเขาไม่พร้อมถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็แค่
มาคนดูเปิดเลยนะ
ไม่ตรงนั้นหยุดอยู่ที่เราอยู่แล้ว เปิดเปิด
เพราะเพราะเราไม่ได้ผิดไง
คนดูดูไหมดูด้วยใช่ไหม
คุยสภากันนะพี่มืดเป็นคนบอกผม
ดูดิ
ถ้างานร้านถ้าแหลมมานิดนึงหรืออะไรกันอะถ้ามีปากเสียงกันอะ ผมให้ตีนะจำได้ไหมครับเออแต่นี่คือเดี๋ยวลองดูคลิปเอาละกัน
วันไหนนี่พี่
วันที่ประชุมกันข้างในไงพี่จำได้ไหม
ไม่ใช่หมายถึงเรื่องเรื่อง
วันนี้เลยครับมาตอนมาตอนหลบห้าโมงเย็นเลยครับ ไม่ห้าโมงอยู่ประมาณทุ่มหนึ่ง
ดูดิ
ประมาณห้าหกโมงอะครับประมาณนั้น
ขอดูดิ สวัสดีครับไปเข้าไปฝากกดติดตามด้วยครับพี่ชาย ขอเช็คหน่อยดิ <coughs> พร้อมครับไปเข้าไปฝากกดติดตามด้วยครับพี่
โอ้ไม่มีปากเหรอเฮ้ย
ปากคุยอะไรไอ้สัตว์
ฮะ
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรเจสัตว์
เฮ้ยมันในนี่ได้เหรอมัน
อะคุยเลยไอ้ฟังใหม่ดิ เผื่อไม่ได้ยิน
โอ้ไม่มีปากเหรอเฮ้ย
ปากคุยอะไรไอ้สัตว์
เอาเอาไป
เฮียคุยอย่างเน้นอะ ไอสัตว์คุยอย่างเน้นอะขออีกทีดิเผื่อใครไม่ได้ชินได้ไม่ชัด
ปากคุยอะไรไอ้สัตว์ ปากคุยอะไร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 ไอ้สัตว์
ไม่รอดแล้วน้องบ่าวเอ้ย ว้าย สงสัยต้องเรียกเลยเนี่ยสะดุ้งเลยกู โอ้ได้ยินได้ยินสะดุ้งเลยพี่เกตผมฟังสะดุ้งเลย
อ่าส่งส่งคลิปไปส่งไปให้ให้สภา
ควยเต็มปากเลยพี่มืดรามส่งในไหนพี่ใน ในไลน์ไหมหรือว่าไงพี่หรือ ไหน
ไอ้เหี้ย
อ๋อตัวทีพี่
ส่งให้บางยีบางยี
โอเคบางยีครับบางยีอ่าบางยีไอทวิตชื่ออะไรครับ
story เลยครับ
เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ Discord ชื่ออะไรครับ
ประกาศ story เลยประกาศ story
เจ๊เจ๊ อ่าสมมติว่าเดี๋ยวถ้าเราเราเล่น story ใช่ป่ะเราไอ้เราเล่น airdrop เราแทงมาเสร็จแล้ว หมดลมหายใจสิ้นชีวีอะไรได้ใช่ป่ะ
ไอ้พูดพูดได้พี่มัน เรื่องบัฟมันค่อนข้างยากนิดนึง
ยากใช่มันยาก
แต่ แต่ถ้าคำว่าควยหลุดมาก็คือยังไงก็
ก็คือก็ได้ตีถ้าคอวย เพราะว่าคอวยมันไอ้นี่ไง
แค่ชูนิ้วกลางเฉยๆยังโดนเลยนี่จำได้ไหมอะผมเคยเห็น SMD ตีใครนะแค่ชูนิ้วกลางไฟอ่ะ
อันไหนพี่
แก๊งอะไรนะที่ที่ชูนิ้วกลางใส่ SMD อ่ะเห็นยังตีเลยอ่ะที่ไอเฉินมันมันมันโดนอ่ะไอเฉินอ่ะ
ตอนนั้นผมยังอยู่ในบนเฮดอยู่เลย
เออใช่นั่นแหละ
พี่เมื่อเคยเล่นเคยอยู่ในประเทศด้วยเหรอ
ใช่เข้าวันเดียวกับผมอ่ะแต่ทิ้งผมไปแล้วทิ้งผมไปแล้ว
แล้วมันกลับเล่นแกงวะพี่
โอ้โหอย่าเลย
พี่ผมจะบอกให้นะพี่มือเขาเคยอยู่ไหนมาก่อนมั่ง
อยู่เลย
เคยอยู่ดูไว้
ส่งมาบ้างเย
โอเวอร์ แล้วแกก็มาอยู่ SMD
อันนี้ไม่ปั่นนะเจ็ดไม่ได้ปั่นนะ
อาเทนา SMD
เอออาเทนา SMD แล้วพอมาอยู่นี่แกก็มาอยู่ดัมเบิลเฮดด้วยกันแล้วสุดท้ายแกก็ไปเป็นสภาสูงสุด
อ๋อ
ใช่แล้ว สวัสดีครับมาดูกันครับมาฝากกดติดตามด้วยครับพี่ชาย ฝากติดตามด้วยครับ
ไม่ได้ตีหรอกพี่เมืองเขาไม่น่าจะให้เราตีหรอกพี่เกตพี่
ไม่ใช่
มันอยู่ที่หลักฐานมัน
เนี่ยเนี่ยลองลองลอง
อยู่ที่บังเนี่ยอยู่ที่
ลำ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 ส่งให้บางยีแล้วลองดูดิ
พี่บังดูหน่อยพี่พี่ชาย
เสียงมันไม่ชัดคุยอะไรเฮีย ยาวอ่อนคุยเต็มปาก ใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ อ่ะขออีกทีที่ได้ครับได้ได้ขออีกทีเนาะ เผื่อใครอาจจะได้ยินไม่ชัดเนาะ พี่ฟังไม่ชัดเหรอพี่ได้ครับ เดี๋ยวจัดให้พี่อ่ะอีกทีแล้วกันนะพี่เนาะ อ่ะ
ไม่น่าคุยกับพาเลยเป็นเรื่องเลย
โอ้ไม่มีปากเหรอเฮ้ย
ปากคุยอะไรไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เอาเอาเป็นเหี้ย
ไอ้สัตว์
เอาเอาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
คุยอะไรไอ้สัตว์
เอาเอา
คุยอะไรไอ้สัตว์
เอาเอาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
คุยอะไรไอ้สัตว์
โอเคชัดไหม มึงจะคุยกี่รอบบอกกูดิ
คุยอะไรไอ้สัตว์ปาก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 คุยอะไรปากคุยอะไร
ชัดยังไอ้สัตว์ ชัดยัง ไอ้เหี้ย
โอเค
เสียงไอ้ควาย
เราวับไปเราวับไป airdrop ก่อนดีกว่าป่ะ
เสียงเสียงไอ้ควายโบ้เอ้ย
ดูห้อง
หมาโบ้หมาโบ้ไม่ใช่ไม่ใช่ควายหมาหมา ไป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 
เข้าอ่ะ
ไปเลยไหม
ผมไปผมขอไปดู airdrop แป๊บนึงครับรามส่งยังราม
ส่งไปแล้วพี่นะผมไป drop เดี๋ยวเดี๋ยววอล์กกลับมาเอ้ยเดี๋ยวรอยังไงหนึ่งนาทีไหม โอเค
รอมันเข้าเว็บ
เขาน่าจะเข้าลูกหนึ่งพี่ลูกหนึ่ง
มีมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไหม ขอยาวๆอีกสักหน่อย
เดี๋ยวรอพี่เกณฑ์เล่าให้ฟังกันได้ครับพี่เขาไปเข้าห้องน้
ผมว่ามันก็น่าจะมันมันก็น่าจะชัดแล้วนะพี่บัง เพราะว่ามัน
ชัดอยู่แต่ว่าแบบก็อยากอยากรู้เหตุการณ์ก่อนหน้าเผื่อแบบเขามีแย้งอะไรมาไง
ำพี่เกตมายัง
อ๋อเผื่อเขาแย้งอะไรมาใช่ไหม
ใช่
คือตีตีตีร้านเล่นกันครับตี
ตีร้าน
แย่ง
มีเอาชัวร์
ใช่ใช่
พี่บังเขาเอาชัวร์ใช่ไหม
เอาชัวร์ชัวร์ดีกว่าเออเผื่อเขาแย้งเขาแย้งอะไรเขาจะได้ตอบได้
พี่ชาย
เดี๋ยวรอพี่เกตแป๊บนึงครับพี่ มันเป็นของใครวะเจ็ดของทีมของใครอะ stream ใครอะพี่เกตเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้กูก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
อ๋อปารินมั้ง
ปารีเปิดย้อนหลังปารีพี่ดูให้ก็ได้มามีปะเดี๋ยวพี่กด
ไม่มีไม่มี
เอาแล้วคลิปมาจากไหนอะ
มันน่าจะอัดไว้เปล่า
อ๋อ ปารีครับ
ตอนแรกแล้วมันเหมือนมันแบบมันมีปากเสียงกันเฉยๆแบบแค่แบบแหกปากอะ แล้ว ฝั่งเราก็เหมือน เหมือนเหมือนมันจะโดนเล้าอะ คือบอกเราฆ่ากันหมดเราก็ถามเสียงแบบไปไหนอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้แล้วเขาก็ร้อนเลย
If you yell about my money, I ain't having that. 'Cause I beat that. If you yell about my money, I ain't having that. 'Cause I beat that boy with a bat.
มาพี่ไปไหนไอ้เจ๊เดี๋ยวพี่มานะน้อง
จะตีเอ่อ
เจสพี่เจส
เอ็ม บี
พี่ป่ะยืมหน่อยดิ
เอ็มดีอีกแล้ว
พี่เจสพี่เจส
ใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับพี่
พี่เกตมายังพี่ ฮัลโหล เกตเอ้ย
ฮะ
อยู่เยอะด้วยดิ
เอ็มดีแล้วครับ ผม
โอ้ยลามาเอาต่อเลยเหรอ
อะไรนะพี่เบิร์ด
เอาเอาต่อเลยเหรอเนี่ย
ใช่พี่มันมัน
เฮด
โอ้โหเราจำไม่ลืมนะพี่เนาะพี่ก็อยู่ในตอนเมื่อเราพวกเราโดนมาก่อนเนาะเป็นยังไง ใช่ไหมล่ะ ไม่ตอนพี่เป็นสภาไงพี่จำได้ไม่ใช่เหรอเขาเรียกกลางคันเลยอะ
อะไรนะ
ที่เขาเรียกเรากลางคันอะ
เขาเรียกเราตอนไหนวะ
มาถึงเรียกพวกเราพวกรามนี่แหละตอนพี่เป็นสภาจำไม่ได้
อ๋อ
เขาเรียกพวกรามเหมือนกันตอนนั้น เรียกมาเรียกกลับไม่โกงพี่
เดี๋ยวรอรอก่อนหน้า
ได้ครับได้เดี๋ยวลองให้น้องให้
จริงเดี๋ยว น่าจะต้องเรียกแล้วแหละ
อ๋อน้องบอกว่าเอ่อ ก่อนหน้ามันไม่มีแต่ว่ามันจะมีคลิปที่แบบว่าไอคนที่ด่าเพิ่ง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 เพื่อนเขาเพิ่งชุบให้เพิ่งชุบไปเกิดมาแล้วก็พูดเลยประมาณนั้นแต่เดี๋ยวเอาเหตุการณ์ให้พี่แป๊บหนึ่ง
อืมอืมอืม
ใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับพี่ชายฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยพี่เกตมันไป ตกซ่วมหรืออะไรวะ
เอ้ยมาเลยมาแล้วไปมา
พี่มืดพี่มืดรับหลังผมนะพี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนละเกต
อ๋อเกตที่อยู่ไอ้ลายลายลายลักใช่ปะ
เออเกตลายลักอันนั้นอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
แต่ถ้ากดตอนนี้แม่งจมเลยนะบอกให้
ดูคลิปนะครับ
เขาบอกว่าขอเหตุการณ์ก่อนหน้าอีกสักนิดนึงเผื่อเขาแย้งอะไรมาไง
ใช่ครับ
เผื่อเขาแย้งอะไรมา อ้าวพี่เกตนี้เราโดนอย่างนี้ก็เลือกวันได้เลยพี่นะ พี่เกต ได้ไหมเมื่อ
อะไรนะ
คนโดนอย่างนี้ก็เลือกวันได้ดิ
ได้
วาย หวันเจี๊ยบโมเยว
ไม่ต้องถามก่อนว่าการคนโดนอย่างนี้เลือกใบได้แต่พอผมเลือกใบ แต่คนที่ที่กระทำเขาก็จะเลือก เลือกวันอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
มันจะเป็นอย่างนี้พี่อาจจะเลือกอ่าแน่ๆคือเลือกวันได้ แต่ใบอ่ะ ตามความเหมาะสม
ต่อลงกัน ถ้าเขาน้อยเราเยอะก็มาเคาะกันอีกทีแต่แต่พวกเรามีสิทธิ์เลือกวันโอเค
ใช่ครับ
แล้วถ้าถ้ามันเป็นอีหลอบเดิมอ่ะพี่มือทำไง
อีหลอบเดิมคือ
ไม่เล่น แล้วก็เถียงวนไปวนมาอย่างเงี้ยทำไงพี่
ไม่มันมันจะเถียงได้ไง
ไม่ได้
ต่อ
ไม่ไม่ไม่สมมติสมมตินะมันต้องมี
ผมผมผมพูด ต่อให้ถึงมีคลิปที่ยาวกว่านี้ใช่ไหมพี่ถ้าคลิปที่ยาวกว่านี้ถ้าเป็นฝั่งที่ผมพูดออกไป แต่ถ้าเป็นฝั่งที่เขาบัฟออกมาก็เท่ากับเขาก็ต้องพร้อมแล้วอยู่ดีอ่ะ
ถูกถูกพี่
อืมเดี๋ยวผมกำลังถามน้องอยู่ว่ามีไหมแต่ถ้าอยากดูเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าว่ามีมีไหม
พี่บังพี่บัง
ดูดูให้มัน
พี่บังผมผมส่งผมผมส่งไปให้แล้วพี่อันใหม่
โอเคครับ
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วพี่เกตเดี๋ยวก็ดูดิ เอ้ยอันนี้เป็นไงวะ ต้องดาวน์โหลด
เพิ่งเหมือนงานร้านเจอกันครั้งแรกเลยนะไปกันครั้งแรกเลยเนี่ยประมาณแบบสิบคนป่ะสิบกว่าคนกับสิบกว่าคนไม่ได้เจอทางตีนะ
เหตุเหตุการณ์มันตอนไหนนะพี่พี่เก
ตอนหลุมแรกของของวันนี้เลยครับหลุมแรกธนาคารน่าจะประมาณ ธนาคารเล็กมากี่โมงนะครับ หกโมงป่ะ
หกโมงเย็น
อ่าประมาณประมาณสี่ไอ้ห้าโมงห้าโมงสี่สิบประมาณห้าโมงสี่สิบห้าโมงห้าสิบ
ปากเหรอเฮ้ย
ประมาณอะไร
คุยอะไร
คาบเกี่ยวอยู่ประมาณ
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรเจสัตว์
เฮ้ยมันในนี่ได้เหรอ มันใกล้นี่นะ มันเอาอีกแล้วนะ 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 มันมีอาการด้วย มันมีอาการมันบอกว่าเป็นเหี้ยอะไรเป็นคุยอะไรอ่ะเอาเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเนี่ยมีอาการคุยอะไร
โอเคชัดละ โอเคได้ชัดแล้วพี่บังอันเนี้ย ชัดแจ๋วนะว่าทีวีช่องเจ็ด ติดร้อยอย่างเงี้ยติดร้อยอย่างเงี้ยติดร้อย อ้วไม่ไหวแล้วอ่ะอ้วไม่ไหวแล้ว ตัวเดียวตัวเดียว มึงถามดักทุกทางจริงๆกูชอบมึงหัวลามเอาก็ถามไปก่อนไงเหี้ยสไตล์แม่งเดี๋ยวบอกไม่เล่นไม่เล่นอะไรกับมันอีก ถามแม่งให้รู้เรื่องไปเลย ใช่ไหม พวกหลังคนใต้ครับ เดี๋ยวแม่งก็บอกไม่เล่น ไม่เล่นไม่นั่นไม่เล่นอะไรอีกของแม่งยิก
ออกมาแล้วเมื่อกี้ได้คุยอะไรไหมครับ
อย่างอย่างพี่เกตรามส่งหลักฐานไปละก่อนหน้านั้น ทำไมเราต้องโดนกระทำอยู่เรื่อยเลยพี่เกตผมงงตรงเนี้ย น้องๆเราก็อยู่เรียบร้อยนะเหมือนผ้าพับไว้เลย พี่รามบอกกู้ สิบ เอ็ม หน่อยได้ครับน้อง สิบ เอ็ม ใช่ไหมได้แล้ว <coughs> เอ่ยตู้มึงนี่นะมันไม่สอนน้อง
โอเคพี่ดูแล้วครับให้เรียกเลยไหมพี่
พี่เกต
ได้ครับได้ครับพี่
เรียกเรียกเลยพี่
โอเคครับ
แต่แต่พี่ถ้าเรียกปุ๊บคือเขามี story อยู่มันจะเบรกเขาไหมอ่ะ
ไม่ไอเดี๋ยวเขาเหลือสิบคนอยู่แล้วพี่
อ๋อเหลืออีกสิบคนใช่ไหมได้ครับนั้นพี่พี่ก็ต้องวงวงเล็บแค่เฉพาะคน
ใช่ครับใช่
ครับครับขอบคุณครับ